ใครที่เคยวางช็อกโกแลตไว้แล้วมันหายไปเนี่ยจะเข้าใจเลยนะว่ามันแบบเจ็บใจอะคือเราอยากจะกินแล้วมันหายไปแล้วอะไอเดียเดี๋ยววันนี้จะพามาดูแคมเปญสุดกวนจากแบรนด์ช็อกโกแลต Hershey ที่ช่วยเหล่า chocolate lover เนี่ยจับขโมยกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยตาม ADADDICT มาฟังกัน แคมเปญนี้นะคะมีชื่อว่า Unstealable Chocolate Bar ที่เปลี่ยนช็อกโกแลตธรรมดาให้กันขโมยได้จริง โดยทางแบรนด์ได้ร่วมมือกับเอเจนซี่โฆษณา Publicis Brazil และบริษัทรักษาความปลอดภัย ADT Security Solution ในการฝัง Bluetooth Low Energy เข้าไปในแพ็กเกจแบบพิเศษ เมื่อไหร่ก็ตามที่ช็อกโกแลตที่วางไว้ได้ขยับออกจากรัศมีความปลอดภัยที่เจ้าของตั้งค่าไว้ แอปในมือถือก็จะแจ้งเตือนแบบทันที เตือนเป็นข้อความแบบขี้เล่นว่า your bar is in danger looks like you are not the only bar lover nearby หรือว่าช็อกโกแลตของคุณเนี่ยตกอยู่ในอันตรายนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนที่เป็นคนชอบช็อกโกแลตอยู่ใกล้ๆอีกคนนะ ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว งานนี้เนี่ยต่อให้มีมือดีมาแอบหยิบช็อกโกแลตออกไปจากตู้เย็นหรือออกไปจากที่เนี่ยเราก็ไม่มีทางทำหาย ถือเป็นการใช้เทคโนโลยีได้อย่างน่ารักแล้วก็เฉียบคมนะคะ เพราะว่า Hershey เขาไม่ได้ขายแค่ช็อกโกแลตนะ แต่เขาขายความรักความหวงที่แฟนๆ chocolate lover มีต่อแบรนด์ได้หยิบเอา insight ที่ตรง pain point มากๆมาขยายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่เหมือนใครแถมไอเดียแบบนี้ยังส่งเสริมความน่าเชื่อถือของแคมเปญที่ดูเหมือนจะมาเล่นๆนะ แต่ว่าเขาจริงจังจริงๆ